แกะกล่องหูฟัง OWS หูฟัง boneconductor หูฟังข้างเดียว จิ๋วแต่แจ๋วในราคา ห้าสิบ บาท ใครเบื่อหูฟังสองข้างนะครับ เชิญทางนี้เลย เห็นราคาไม่แพงแบบนี้นะครับ พอเราแกะออกมานะ เราก็จะเจอในส่วนของสายชาร์จ ยู เอส บี-C แบบนี้ ถึงเป็นหูฟังราคาประหยัดนะ แต่บอกเลยว่าเกรดวัสดุนี่คือดูดีสุดๆนะครับ เป็นหูฟังออกกำลังกายนะก็ต้องใส่สบายและไม่หลุดไม่ร่วงนะครับ และที่สำคัญปลอดภัยได้ยินเสียงรอบข้าง เป็นหูฟัง boneconductor นะครับที่ใช้งานได้ สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อชาร์จ และที่สำคัญเป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม กันไปเลยสำหรับการใช้งานนะแค่แค่กดปุ่มค้างนะครับ สาม วิก็จะเป็นการเปิดใช้งานได้แบบนี้เลย สำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะก็แค่เปิดบลูทูธก็จะเจอ OWS ขึ้นมาแบบนี้ก็เชื่อมต่อได้เลย
และเสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากหูฟัง OWS ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นหูฟังออกกำลังกายที่ดีมากนะครับ ที่เป็นหูฟังแบบข้างเดียวนะครับทำให้เหมาะมากๆกับการออกกำลังกาย เพราะว่าทำให้เรายังได้ยินเสียงรอบข้างได้อีกด้วยนะครับ
สำหรับเสียงนะเรียกว่าใส่ปุ๊บดนตรีมาปั๊บเสียงเบสแน่นๆจังหวะมันๆฟังเพลงเพลินๆกันไปเลยแถมยังได้ยินเสียงรถยนต์เสียงคนรอบข้างชัดเจนปลอดภัยสุดๆในราคา ห้าสิบ บาททุกคนหูฟัง True Wireless ราคานี้บอกเลยว่าคุ้มจัดตัวจริงไปกดซื้อได้เลยนะของดีแบบนี้นี่ต้องขออนุญาตไปวิ่งออกกำลังกายก่อนแล้วไปละสวัสดีครับ